สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ไบคอยโรที่ปลาปอโทษทองครับริบคอยประจำที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning มาดูที่ ยูโรนะครับ ยูโรเนี่ยจะบอกว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ร่วงลงมานะในตอนแรก ก็ร่วงลงมา หลังจากที่ราคาเนี่ย ไม่สามารถที่จะ ผ่านแนวต้านนี้ได้ ร่วงลงมาแล้วก็ลงมา ทำโลใหม่ การที่เรียกว่าโลใหม่หมายความว่า โลล่าสุดเนี่ยจะต้องต่ำกว่า แบบโลเดิมนะครับ ก็จะเป็นโลใหม่แล้วเรียบร้อย เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยมันจะ rebound ขึ้นมาเต็มที่เนี่ยก็จะไม่เกินตรงนี้ แต่ถ้าแรงๆเนี่ยก็อาจจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่ก็ยังถือว่ายัง ไม่ได้ที่จะขึ้นต่อนะครับ ก็ เต็มที่ก็แค่นี้ มาตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ คล้ายๆกับ Head and Shoulder ด้วยซ้ำ นี่ไหล่ นี่หัว แล้วก็ไหล่ แล้วก็ถ้าร่วงลงมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย และหลุดตรงนี้ปุ๊บ ก็มีโอกาสที่จะลงต่อได้นะครับผม ดูที่ ปอนด์นะครับ ปอนด์จะเห็นว่าราคาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ร่วงลงมา ร่วงลงมา เนี่ย ตามเนี้ยร่วงลงมา <coughs> มองว่า ปอนด์เนี่ยมีโอกาสที่จะ ลงต่อ นะลงต่อมาที่ หนึ่งจุดสองศูนย์สี่สองสาม นะครับ ข้างล่างนี้แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ตั้งฐานได้เนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับ ตรงนี้ ดูที่พี่ทองนะ เมื่อคืนพี่ทองเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อ ค่อนข้างที่จะพุ่งขึ้นมาไกลนะ ถึง หนึ่งเก้าหกสอง เลยนะ แล้วก็ เอ่อ ปิดแท่งนะ ปิดแท่งก็ มีแรงขายเทมา ก็เลยปิดแท่งมา ร่วงลงมาหน่อยเดียวนะครับ แล้วก็เปิดเปิดมาเช้านี้เนี่ยก็พยายามที่จะขึ้นต่อไป คิดว่า หนึ่งเก้าหกสอง น่าจะเอาไม่อยู่นะครับ ถ้าดูทรงแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ หนึ่งเก้าหกสอง น่าจะเอาไม่อยู่ แล้วถ้าเรามาลองวัด ฟิโบนัชชีเนี่ย เราอาจจะวัดตรงนี้ก็ได้ ต้องลุ้นให้มีจังหวะย่อตัวนะครับ ถ้า ไม่ย่อตัวเนี่ยซื้อก็ซื้อได้ แต่ก็ ต้องระวังแถวบริเวณหนึ่งเก้าสามห้า ถ้าหลุดหนึ่งเก้าสามห้าเนี่ยอาจจะพักยาวนะ ก็ต้องลุ้น เป้าหมายก็จะเป็นหนึ่ง มันก็มีโอกาสไปถึง สองพัน เนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงนะครับ หนึ่งเก้าแปดหกนะประมาณนี้เนาะ ก็เป้าหมายก็ไกลๆเลยนะครับเพราะว่า ส่วนตัวแล้วเนี่ยมองว่าอาจจะขึ้นไปหนึ่งเก้าแปดหกนะเพราะว่าตรงนี้มัน ไม่อยู่แล้วนะมันขึ้นมาเป็นขาขึ้นแบบจำๆแล้วเนี่ยมันไม่อยู่แล้วนะ ขึ้นมานี่เลยนะครับผม ประมาณนี้ ดูที่ Bitcoin กันบ้างนะ Bitcoin จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันยังเลี้ยงตัวในกรอบอยู่นะครับ เลี้ยงตัวในกรอบแล้วก็เลี้ยงตัวออกข้างด้วยนะ ราคายังไม่ได้เคลื่อนไหวมีทิศทางใดๆที่รุนแรงนะหลังจากที่ ข่าวรั่วไหลของบริษัท ที่ออกมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ มันทำให้ Bitcoin เนี่ยมันผันผวนสูงนะครับ ก็ต้องเลี้ยงตัวออกข้างไปก่อนนะ นะอย่างไรก็ดีนะมันก็มีโอกาสที่ราคาจะ rebound ขึ้นมาแล้วก็ยืนที่สองแปดสี่เก้าศูนย์ได้ แต่ก็ต้องลุ้นต่อไปว่าจะ ยืนแล้ว พุ่งขึ้นต่อไหมนะเพราะตอนนี้ราคามัน มันค่อนข้างที่จะ นิ่งมากๆนะนิ่งมากๆนะครับไม่มี volume เลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับ Bitcoin ทั้งสามคู่นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นการเทคนิคจอเปิลติดต่อจอเปิล ที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้นะยี่สิบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ